ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ autowoke พาทุกท่านมา กับรถยนต์ เอส ยู วี รุ่นใหญ่ของค่าย Mercedes-Benz ครับนั่นก็คือ GLS สามห้าศูนย์ ดี AMG ครับซึ่งรถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ตัวใหญ่ของค่าย Mercedes-Benz ครับรถรุ่นนี้น่าสนใจแค่ไหนใช้งานเป็นยังไงนี่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางอยู่กับ G Mercedes-Benz GLS สามห้าศูนย์ ดี ครับก็ถือว่าเป็น ตัวรถ เอส ยู วี ตัวใหญ่ของค่าย Mercedes-Benz ครับซึ่ง รถรุ่นนี้เนี่ยจะ ได้ในเรื่องของความกว้างขวางของตัวห้องโดยสารครับเพราะว่าเป็นรถที่มีตัวถังใหญ่ก็คือความหรูหราต่างๆเนี่ย ก็เอามาจากตัว S-Class ครับตัวนี้ก็เป็นตัว เอส ยู วี ก็จริงครับแต่ว่าในเรื่องของความหรูหรานี่ก็เรียกได้ว่าไม่ไม่แพ้กับพวกรถเก๋งครับซึ่งใน รถรุ่นนี้เนี่ยถือว่า เป็นรถที่เดินทางไกลดีมากครับเพราะว่า ห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางครับแล้วก็ ในส่วนของตัว ที่เป็นพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบครันครับอย่างเวลาเราเดินทางแบบนี้เนี่ย เขา จำกัดความเร็วสูงสุดไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ Adaptive Cruise Control ได้ครับซึ่งระบบนี้เนี่ยจะช่วยให้เราเดินทางได้ สบายครับ แล้วก็ในส่วนของตัว รถคันข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดเขาชะลอความเร็วเราก็จะชะลอความเร็วตามรถคันข้างหน้าครับซึ่งตัว รถรุ่นนี้เนี่ยจะวางเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซี ครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์ วี หก โดย กำลังของเขาอยู่ที่สองร้อยแปดสิบหกแรงม้าครับแรงม้าอาจจะดูไม่เยอะครับแต่ว่าแรงบิดเนี่ยเยอะครับตัวแรงบิดที่มีถึงหก ร้อยนิวตันเมตรที่รอบต่ำมากครับก็คือ หนึ่งพันสองร้อย รอบไปจนถึง สามพันสองร้อย รอบเนี่ยทำให้ตัว จี แอล เอส รุ่นนี้เนี่ยเป็นรถที่จะเรียกกำลังออกมาใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับ ก็ อัตราเร่งอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าจะเร่งแซงรถคันข้างหน้าเนี่ยก็ทำได้รวดเร็วครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแรงบิดที่สูงแบบนี้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะปีนป่ายหรือว่าเดินทางไปตามที่ ต้องการกำลังของเครื่องยนต์เยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับระบบส่งกำลัง ที่เป็นเกียร์ออโต้เก้า speed เนี่ยเหลือเฟือครับสำหรับการใช้งานการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยนุ่มนวลราบเรียบมากครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ก็ตัวนี้จะดีแม้ว่าตัวรถเนี่ยเวลาเราขับมันจะดูโคลงๆหน่อยเพราะช่วงล่างเป็นถุงลม แต่ว่าในเรื่องของการเข้าโค้งในเรื่องของการเกาะถนนเนี่ยก็ทำได้ดีครับแม้ว่าจะเจอถนนเปียกลื่นเนี่ยแต่ว่า ตัวรถเนี่ยจะทรงตัวได้ดีครับตัวถังใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย ก็ค่อนข้างควบคุมรถยากอยู่ครับแต่ว่าพอได้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อมาใช้งานปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็ สามารถที่จะควบคุมรถ ได้ ดีครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็สามารถที่จะ บังคับเลี้ยวได้ตามที่ต้องการครับความแม่นยำของพวงมาลัยก็ทำได้ดีครับตัวรถอาจจะมีโคลงบ้างครับเพราะว่าตัวถังมันใหญ่ใหญ่ก็คือตัวเป็นรุ่นใหญ่ของตัว เอส ยู วี ของค่ายนี้น้องๆของรถตู้แล้วครับรถรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ตัวถังใหญ่มากเดินทางไกลแบบนี้สบายๆครับเจอถนน หกเลนเข้าไปนี่ขับสบายเลยครับไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับแค่ตั้งตัว Adaptive Cruise Control แค่นี้ก็สามารถที่จะเดินทาง ได้ด้วยความเร็วที่กฎหมายกำหนดไว้ครับซึ่งบางทีเราวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบเต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดรถคันข้างหลังวิ่งด้วยความเร็วสูงกว่าเนี่ยก็ต้องปล่อยเขาไปครับตัวนี้เป็นเรื่องของมารยาทในการใช้ถนนครับซึ่งเป็นเรื่อง ที่เราควรจะศึกษาแล้วก็เข้าใจถึงการใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ Mercedes-Benz ตัว GLS สามห้าศูนย์ ดี AMG Premium ก็ถือว่าเป็นตัวรถออฟโรดหรือว่ารถ เอส ยู วี ของค่าย Mercedes-Benz ที่ออกแบบมาให้มีความ คมเข้มดุดันครับก็ ตัวอย่างในส่วนของตัวกระจังหน้าครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ ตัวเส้นคู่ครับแล้วก็เป็นตะแกรงอยู่ด้านในครับส่วนไฟหน้าครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-beam ครับซึ่งมีไฟสูงแบบ Ultra Range High Beam ครับซึ่งสามารถที่จะปรับ ความเข้มของแสงและความยาวของลำแสงได้อิสระจากกันครับ โดยมีระบบตรวจจับวัตถุแล้วก็คำนวณความสว่างอัตโนมัติครับ แล้วก็ตัวทางด้านล่างครับก็จะมี การเสริมด้วย เส้นโครเมียมครับ ที่เพิ่มความหรูหราให้มากขึ้นครับ สำหรับในส่วนของตัว กระจกมองข้างครับก็จะ มีไฟเลี้ยวครับเป็นกระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่ครับส่วน ที่เป็นด้านข้างของรถครับก็จะเป็นในส่วนของตัวบันไดครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นี่ จะมีความสูงในสไตล์ออฟโรดครับเพราะนั้น ตัว บันไดข้างก็มีความจำเป็นครับ แล้วก็ในส่วนของตัวยางที่ใช้อยู่ใน รถรุ่นนี้ครับก็จะเป็นยาง ขนาด สามหนึ่งห้า สี่สิบ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ครับก็เป็นยาง หน้ากว้างครับ แล้วก็ในส่วนของตัว หลังคาก็จะมี ราวหลังคามาให้ครับตัว ที่เป็นด้านบนของ ประตูท้ายครับก็จะมีสปอยเลอร์ในตัวแล้วก็ไฟเบรกครับ ส่วนตัวทางด้านท้ายรถครับก็จะดูเรียบๆหน่อยครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ สำหรับในส่วนของตัวท่อไอเสียก็จะเป็นท่อคู่ครับ แล้วก็ตัวด้านล่างก็จะเสริมด้วยโครเมียมด้วยเช่นกันครับ ครับสำหรับในส่วนของความหรูหราของตัว GLS สามห้าศูนย์ ดี ก็ มี พอสมควรครับอย่างในส่วนของตัวจอที่เป็นจอด้านหน้าเนี่ยเขาจะใช้เชื่อมต่อกันเป็นจอยาวเลยครับระหว่างตัวจอแสดงผลกับตัวจอกลางครับแล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยมีให้ถึงสี่จอครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุที่ บุนุ่มครับตัวนี้จะไม่แข็งครับ แล้วก็ยังเสริมด้วยลายไม้อีกครับแล้วก็ปุ่มควบคุมต่างๆเนี่ยจะอยู่ตรงด้านล่างครับตัวนี้ใช้งานง่ายครับส่วน ที่ เป็นช่องเก็บของครับตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวที่วางแก้วขนาดใหญ่ สามารถที่จะวางแก้วได้ครับ แล้วก็ตัว ตัวนี้จะมีฝาปิดแบบมิดชิดครับ ส่วนตัวควบคุมเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็น ตัวที่เป็นสัมผัสครับตัวนี้ ครับก็มีขนาดใหญ่พอสมควรครับตัวนี้ก็สามารถปรับในส่วนของพวกเครื่องเสียงต่างๆรวมไปถึงตัวรถได้ครับแล้วก็ยังมีตัวปุ่มที่ปรับในส่วนของความสูงได้ครับ สำหรับตัว พวงมาลัยครับแม้ว่ารถรุ่นนี้จะเป็น รถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ครับแต่ว่าพวงมาลัยนี่ยังให้พวงมาลัยแบบสปอร์ตครับด้านล่างนี่ตัดตรงครับแล้วก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ตรงบนพวงมาลัยครับก็จะมีตัวสัมผัสได้เพื่อเลือก ในส่วนของตัวการแสดงผลข้อมูลต่างๆครับตัวนี้ก็ใช้แบบสัมผัสครับ แล้วก็ตัวจอที่เป็นจอแสดงผลตรงกลางนี่ก็ สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้ครับ ครับในส่วนของตัวที่เป็นคอนโซลกลางเบาะครับตัวนี้ก็จะมี เว้าทำเป็นมือจับไว้ให้ครับเวลาลุยออฟโรดหนักๆเนี่ยก็ยังมีที่ยึดจับเอาไว้ได้อีกข้างหนึ่งครับนอกจากที่อยู่ทางด้านซ้ายมือครับแล้วก็ตัวด้านบนก็จะเป็นหลังคาซันรูฟครับก็เปิดง่ายครับ ตัวนี้ก็มีม่าน บางๆ เอาไว้สำหรับในการบังแดดครับ ตัวนี้ก็ใช้การปรับด้วยปุ่ม ที่อยู่ด้านด้านบนครับเพียงจังหวะเดียวครับ สำหรับตัวพวงมาลัยที่เป็นพวงมาลัยทรง D-shape ครับตัวนี้จะมีก้านเปลี่ยนเกียร์อยู่ด้านหลังพวงมาลัยด้วยครับ แล้วก็จะมีการปรับ พวงมาลัยก็คือปรับสูงต่ำปรับเดิน ตัวดึงเข้าดึงออกเนี่ยก็จะใช้ก้านปรับในในอันเดียวครับตัวนี้ก็ปรับใช้งานได้ง่ายครับ กับสำหรับตัวเบาะนั่งที่ใช้ก็จะใช้วัสดุเป็นตัวหุ้มหนังครับก็มี หนังที่หนาครับออกมาหุ้มไว้ครับแล้วก็การปรับก็จะใช้การปรับด้วยไฟฟ้าครับตัวนี้ แล้วก็เป็นเบาะนั่งที่มีขนาดใหญ่ครับนั่งได้สบายเดินทางไกลนี่สบายเลยครับ ครับตัวจอที่ติดตั้งมาให้ผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจอขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้วครับจะมีด้วยกันสองจอที่แยกอิสระจากกันครับแล้วก็สามารถที่จะใช้หูฟังแบบไร้สาย ครับก็แยกไม่ต้องไปฟังร่วมกันไม่ต้องไปดูร่วมกันก็คือต่างคนต่างดูครับตัวนี้เป็นความสะดวกในการใช้งานครับ ครับสำหรับตัว เบาะแถวสองครับจะเป็นการปรับด้วยไฟฟ้าครับพร้อมกับบันทึกตำแหน่ง ที่นั่งได้ครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเบาะถอยหลังได้ถึงสิบเซนติเมตรครับเพื่อเพิ่มพื้นที่วางขาครับแล้วก็สามารถที่จะปรับพนักพิงเอนได้มากขึ้นกว่าเดิมครับ ตัวนี้เป็นความสะดวกสบายของตัวเบาะนั่งที่อยู่ทาง ตรงกลางครับหรือว่าเบาะแถวสองครับ กับสำหรับการ ปรับ เปิดตัว กระจกที่เป็นม่านไฟฟ้าครับตัวนี้ก็ จะใช้การกดปุ่มครับตัวนี้ครั้งแรกม่านไฟฟ้าก็จะลงมาครับแล้วก็ครั้งที่สองนี่กระจกก็จะลงมาครับส่วนตัวเบาะนั่งครับ ตัวนี้เบาะนั่ง ถูกออกแบบมาให้ผู้โดยสารทางด้านหลังขึ้นลงได้ง่ายครับโดยการ กดปุ่มที่อยู่ทางด้านบนครับเบาะนั่งก็จะเลื่อนมาข้างหน้าครับแล้วก็ ยกพื้นเบาะขึ้นครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ ผู้โดยสารแถวสามเนี่ย ขึ้นไปทางด้านหลังได้ง่ายครับตัวนี้เป็นระบบ Easy Entry ครับซึ่ง ตัวเบาะนั่งด้านหลังเนี่ยรองรับผู้โดยสารที่สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรได้อย่างสบายๆครับ ก็การปรับเลื่อนกลับครับก็ ใช้แค่ ดึงปุ่มครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นจังหวะ จน ปรับเบาะมาสุดครับตัวนี้ก็ระบบก็จะหยุดทำงานครับ ครับการพับเบาะนั่งครับเราก็ใช้การ กดปุ่มที่อยู่ทางด้านข้างครับ ตัวนี้เบาะนั่งก็จะพับลงไป ทางด้านหน้าครับตัวนี้ทั้งสองเบาะเหมือนกันครับก็ใช้กด ครับตัวนี้เบาะก็จะพับเรียบครับแล้วก็เพิ่มพื้นที่ความจุได้ สองพันสี่ร้อย ลิตรครับ แล้วก็เวลาที่เราจะดึงเบาะกลับมาครับ ก็ สามารถที่จะดึงตัวนี้ได้ครับ ครับเบาะนั่งก็จะพับขึ้นมาโดยอัตโนมัติในจังหวะเดียวครับ ครับก็แค่ดึงปุ่มที่อยู่ข้างๆ ตัวห้องเก็บของทางด้านท้ายครับตัวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ ครับ ครับเมื่อเปิดฝาท้ายมานี่ก็จะเห็นพื้นที่เก็บของค่อนข้างเยอะครับแม้ว่า จะยก เบาะนั่งแถวสามขึ้นมาแล้วก็ตามครับตัว พื้นที่เก็บของเนี่ยเราสามารถที่จะยกฝาปิดแล้วก็จะเจอกับยางอะไหล่ที่อยู่ทางด้านล่างครับพร้อมตัวเครื่องมือที่ใช้ใน การซ่อมบำรุงครับ ครับเรามาดูทางด้านพละกำลังกันบ้างครับ รถรุ่นนี้จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลครับเป็น เครื่องยนต์ดีเซล วี หก ขนาด สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ซีซีครับพร้อมเทอร์โบ คู่ครับซึ่งจะให้กำลังสูงสุด สองร้อยแปดสิบหก แรงม้าครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อย รอบต่อนาทีครับอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลา เจ็ด วินาทีครับ โดยระบบส่งกำลังครับก็จะเป็นเกียร์ เก้า จี Tronic ครับตัวนี้ ทำให้การเปลี่ยนเกียร์หรือว่าตอบสนองเนี่ยทันอกทันใจมากขึ้นครับแล้วก็การเปลี่ยนเกียร์ก็ทำได้รวดเร็วแล้วก็นุ่มนวลครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้น ถึง หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังฉุดลากตัวถังขนาดนี้ได้อย่างสบายๆครับ